นางงามสุดฮอตอิงฟ้าวราหะนะคะ เดี๋ยวลองฟังกันดูว่าเธอจะว่ายังไง หลังบอสณวัฒน์สั่งห้ามมีแฟน 7 ปีไปเลยค่ะ มีเรื่องให้ต้องเคลียร์กันอยู่ตลอดนะคะ เมื่อนางงามสุดฮอตดีกรีรองอันดับ1 Miss Grand International 2022 อย่างอิงฟ้าวราหะ ได้ไปออกรายการหนึ่งกับบอสณวัฒน์ค่ะ แต่ว่าถูกสั่งห้ามมีแฟน 7 ปีเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดอิงฟ้าก็ได้ออกงานอีเวนต์ค่ะ ก็เลยถูกถามถึงเรื่องนี้ เธอก็เคลียร์ซะเลยนะคะ ว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตอ่ะไปฟังเสียงอิงฟ้ากันเลยค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันไม่มีใครรู้ขนาดพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบอยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกหนูว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่าวันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ